สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงทุกท่านโอ้โหตายแล้วโลกนี้สงบยากแล้วครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้ตายแล้วน้ำตากูจะไหล ผลฟุตบอลไทยเขมร
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ผลของการแข่งขันนะครับฟุตบอลไทยและก็เขมรเนี่ยนะครับนัดล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมา <laughs> โอ้เราชนะไป3-2นะครับที่ทำให้ชาวไทยส่วนใหญ่ฝันผวาเพราะไอ้ชาวกาวมันออกนำก่อนครับเพื่อนๆ <laughs> ไอ้งามไส้ไอ้แอดมึนก็บอกแล้วนะครับไอ้พวกดมแม่งเปียกเน่ากาวบูทานเองบ้าเนี่ยนะครับส่วนใหญ่มีเลี้ยวมีแรงรอบจัดก็แค่ต้นเกมนะครับส่วนครึ่งหลังก็เรียบร้อย <laughs> ไอ้งามไส้ ประสาทกูจะเสียนะครับไอ้แอดมึนไปส่องคอมเมนต์นึกว่าไอ้ชาวกาวมันจะสลดที่ไหนได้ครับเพื่อนอุ้ยมันหลอนหนักยิ่งกว่าเดิมอีกครับเพื่อนแม้ไปปล่อยให้มันนำก่อนไม่พอแถมท้ายเกมเนี่ยยังให้มันยิงได้อีก1ประตูพอมันโดนก็ไป 3-2 เท่านั้นแหละมันบอกว่าแพ้อย่างไรทำให้พวกมันเนี่ยดูเหมือนชนะ <laughs> โอ้นี่มันฝัน จะไปเอาถ้วยบอลโลกกันอีกแล้วนะครับโอ้หนักเลยกูคราวนี้ไม่เป็นไรนะครับแม้ก็ดีเหมือนกันนะครับถ้ามันไม่ดมไปเปียกเน่ากาวบูดแล้วก็ทานเองบ่ายแอดมึนอาจไม่มีคอนเทนต์อะไรทำอาจจะอยู่ว่างๆเงียบๆไม่มีอะไรสนุกสนานกันนะ และก็เช่นเคยครับเพื่อนฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเมตตาเขาเราได้บุญใหญ่รบกวนอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงต้องกราบขออภัยนะครับลบทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับสายจิกกาได้แอดมึนจะหูไปนะเอาตาไปไร่นะครับคิดว่ามันเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลนะครับบอกตรงๆโอ้โหรอบนี้คอมเมนต์ถล่มทลายนะครับ <laughs> โอ้นี่ไอ้เป๋อไอ้ป่องไปเจอโพสต์หนึ่งนะครับเพื่อนๆโอ้โหคอมเมนต์กันเป็นพันเลย <laughs> แหม มติเอกฉันท์คืออะไรครับเพื่อนๆหลอนกาวนะครับแหมละเมอเพ้อพบไปกันใหญ่เลยแหมคาดหวังว่าจะไปคว้าถ้วยฟุตบอลชิงแชมป์โลกนะครับ <laughs> โอ้ประสาทก็จะเสียไอ้รอดตาปอนความคิดเห็นที่หนึ่งมันคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของกัมพูชาส่วนตัวฉันคิดว่าอีกไม่นานกัมพูชาอาจได้ไปฟุตบอลโลก <laughs> โอ้โหไอ้งามไส้ มึงเมากาวตั้งแต่คอมเมนต์แรกเลยเหรอโหมตายแล้วไอ้เหม็นมึงเป็นเยอะนะเนี่ยกูว่ากูเป็นหนักแล้วแม่งหนักกว่ากูเยอะเลย <laughs> โอ้โหหนักเลยกูคราวนี้นี่ขนาดพวกมึงแพ้นะเนี่ยแหมยังดีอกดีใจกันขนาดนี้ถ้าหากบังเอิญฟุกชนะทีมชาติไทยสงสัยมีปิดประเทศนะครับเฉลิมฉลองดมแป้งเปียกเน่ากาวบูดแล้วก็ย่างเอ่งบ้านหน้าร้อนทานแน่เลยครับเพื่อน <laughs> โอ้หนักเลยกวยงามไส้ แม่ต้องเฝ้าแต่ภาวนานะครับว่าอย่าให้มันชนะทีมชาติไทยได้แม้แต่นัดเดียวเพราะอะไรสงสารน้องเอ๋งครับเพื่อนอยู่ดีไม่ว่าดีนะครับแม่ต้องมาเดือดร้อนเพราะชัยชนะของไอ้ชาวกาวนะครับเพื่อนแชมป์ก็ไม่ได้หรอกไอ้นี่อาศัยชนะทีมชาติไทยแล้วก็แม้นั่งละเมอลมคอมเมนต์กัน โอ้ยงามไส้น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้รอดตาปอน
ความคิดเห็นที่2นักเตะกัมพูชาเล่นได้ดีมากเอาใจฉันไปเลยฉันรู้สึกขนลุกตั้งแต่ประตูแรกที่กัมพูชาออกนำทีมชาติไทย
โอ้ยงามไส้ มึงขนลุกมึงปวดขี้หรือเปล่าถ้าปวดไปขี้เลยนะไอ้เหม็น <laughs> เพราะอะไรล่ะครับเพื่อนๆเอาบางทีคนเราดมแป้งเปียกเน่ากาวบูดแล้วเผลอไปรับประทานเองบ้านะครับเพื่อนมันก็จะมีอาการท้องไส้ปั่นปวดพอมาดูบอลแล้วเป็นยังไงครับเพื่อนๆขนลุกขนพองก็คิดไปเองนะครับหลอนกาวครับคิดว่าตัวเองเนี่ยตื่นเต้นครับเพื่อนแต่จริงไม่ใช่นะครับนั่งอั้นขี้อยู่ครับเพื่อน <laughs> ระวังนะมึงอั้นนานๆนะ เดี๋ยวขี้ไม่ออกทางข้างหลังแม่งมาออกทางปากก็แย่เลยเพื่อนเดินมางงนึกว่าโจ๊กนะครับเมากาวเหมือนกันแหมมาซดเป็นเรื่องเลย <laughs> โอ้ยยามไส้ประสาทกูจะเสียนะครับไอ้โรดตาปอน
ความคิดเห็นที่ 3สไตล์การเล่นของทีมชาติกัมพูชาชุดนี้ไม่แตกต่างอะไรจากทีมชาติบราซิลส่วนตัวฉันคิดว่าอีกไม่นานกัมพูชาอาจมีโอกาสได้คว้าแชมป์โลก
โอ้ยงามไส้
เลอะเทอะไร้สาระไอ้ปัญญาอ่อนทำไมคนดีๆอย่างกูต้องมาฟังคอมเมนต์หลอนกาวอะไรของพวกมึงวะเนี่ย
โอ้โห แหมคอมเมนต์อะไรที่มันใกล้เคียงเป็นประโยชน์มีความเป็นไปได้อันนี้ไม่ว่ากันนะครับ
แต่นี่มึงเล่นคอมเมนต์เอามันหรือมึงเพ้อฝันเนี่ยบอกตรงๆกูรับไม่ได้จริงๆในเหม็น
โอ้ยงามไส้ น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้รอดตาปอน
ความคิดเห็นที่4 ฉันคิดว่าอีกไม่นานสโมสรฟุตบอลระดับโลก อาจต้องการนักเตะกัมพูชาเพื่อไปช่วยทีม
โอ้หนักเลยกูคราวนี้ เขาจะเอาพวกมึงไปทำไมไอ้เหม็นโอ้ตายแล้ว
และนี่มันก็แค่รายการในภูมิภาคอาเซียนเท่านั้นเองนะครับลำพังต้องขออภัยจริงๆนะครับทีมชาติไทยเนี่ยไอแอดมึนแล้วก็ไอเป๋อไอป่องเลิกเชียร์นานแล้วเพราะอะไรกูไม่เห็นมันไปไหนสักทีก็วนเวียนอยู่แค่นี้แหละ
โอ้แล้วมึง เป็นแค่คนดมกาวบูดเป็นเปียกเน่าทานเองบ้าหน้าร้อนเนี่ยแม้มึงละเมอเพ้อพบจะไปไกลกว่าทีมชาติไทยมึงเลิกดมกาวให้ได้ก่อนไอ้เหม็นมึงอาจจะเล่นดีกว่าทีมชาติไทยก็ได้
และนี่กูเนี่ยยังฝันผวาอยู่เลยนะครับไอแอดมึนนึกในใจไม่น่าไปเผลอหลวมตัวไปดูเลยเพราะอะไรล่ะครับเอาก็ดูเกมแรกเนี่ยเตะกับไอ้เหม็นไอ้เหม็นออกนำ1-0
โอ้ยงามไส้ประสาทกูจะเสียนะครับไอ้รอดตาโปนนี่ดีนะแม่กูเห็นไอ้เหม็นออกนำ 1-0 นะไม่ดูเลยครับเพื่อนๆรอฟังสรุปตอนจบเกมเลยเพราะอะไรล่ะครับกลัวนั่งลุ้นไปแล้วแพ้นะครับแม่งงานเข้าเลย <laughs> โอ้น้ำตากูจะร่วง ไอ้รอดตาโปน
ความคิดเห็นที่ 5 ถ้าทีมชาติไทยไม่มีนักเตะโอนสัญชาติพวกเขาก็จะไม่มีโอกาสชนะ
ทีมชาติกัมพูชา <laughs> โอ้ตายแล้ว นี่มึงดมกาวจนแยกไม่ออกเลยเหรอว่านักเตะกัมพูชาเนี่ยหน้าตามันเหมือนกัมพูชาตรงไหนโอ้โหมึงเล่นโอนสัญชาติที่ไม่ใช่คนกัมพูชาต้องบอกก่อนนะครับว่านักเตะไทยเนี่ยที่โอนสัญชาติเนี่ยส่วนใหญ่นะครับเป็นลูกครึ่งนะครับแล้วเราก็มีนักเตะที่เป็นคนไทยแท้ๆเนี่ยผสมอยู่ในเกมเหล่านั้นอยู่เสมอๆนะครับไม่เหมือนไอ้เหม็นหรือสิงคโปร์ในอดีตครับเพื่อนๆโอ้โหแม่งเอานักเตะต่างชาติเนี่ยมาเล่นโอนสัญชาติเฉยเลย <laughs> โอ้โหไม่แปลกใจหรอกนะครับว่าทำไมเกมนี้นะครับนักเตะทีมชาติไทยนะครับถึงไม่กลัวนักเตะเขมรเพราะในอดีตเราก็เคยเจอนักเตะโอนสัญชาติสิงคโปร์มาแล้วนะครับ <laughs> ไอ้งามไส้ประสาทกูจะเสียนะครับไอ้รอดตาปอน
ความคิดเห็นที่ 6 ขอเพียงยิงประตูทีมชาติไทยได้พวกเราก็รู้สึกเหมือนได้แชมป์
โอ้ยงามไส้
นี่แหละครับคือความฝันเล็กๆน้อยๆนะครับของชาวทาสและก็ชาวกาวนะครับเพื่อนๆมันไม่ได้มีอะไรมากหรอกนะครับแหมเหมือนทีมชาติไทยก็รู้ด้วยนะครับเลยปล่อยให้มันยิงประตูได้บ้าง <laughs> มันจะได้ เอาเวลาดีอกดีใจนะครับไปนั่งดมแป้งเปียกเน่ากาวบูดทานเองบ้าต่อเพราะอะไรล่ะครับเพื่อนๆไอ้พวกนี้มันไม่ได้สนใจในเกมกีฬานะครับวันๆก็อาศัยช่วงจังหวะชุลมุนปั่นป่วนมั่วไปเรื่อยอย่างที่เราเห็นนั่นแหละครับเพื่อนๆ <laughs> ถ้าหากมันมีความสามารถจริงๆมันก็คงไม่พออกไม่พอใจกับผลงานที่แบบนี้แหละครับเพื่อนๆ
<laughs>
<laughs> เช่นเดียวกันเพื่อนๆถ้าหากว่าไอ้คนเหล่านี้มันมีความมุมานะพยายามมันก็คงไม่ไปหาเก็บป๋องกาวบูดหมดอายุมานั่งโดมหรอกนะครับมันทำงานทำการได้มันก็ต้องไขว่คว้าหาซื้อกาวนะครับที่ยังไม่หมดอายุนะครับมาดมนะครับโอ้ตายแล้วเนอะ <laughs> ไอ้งามไส้ น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้รอดตาปอน
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองซองเช้าซองเย็นซองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองซองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองซองกูละเกียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง